สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีต้องบอกว่าเป็นที่น่าทึ่งมากพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยใช้ผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรเรานั่นคือ Mindset Plant แล้วดูสิครับโอ้โหเมื่อสักครู่เนี่ยผมเดินไปชมแล้วผมรู้สึกว่ามีความสุขแทนเจ้าของสวนลำไยอ่ะแต่ว่ามันได้ผลอย่างไรมันต้องออกจากปากชาวสวนเองนะครับและชาวสวนอยู่ข้างๆผมนะครับเจ้าของแปลงลำไยสวนนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ไม่ได้ซื้อแล้วเพราะว่าเหมาหมดแล้วนะครับยังไงขอทักทายท่านก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผมดังๆเลยชื่ออะไรครับ
ชื่อตุ๊กค่ะ
พี่ตุ๊กเรียกพี่ตุ๊กเลยกันพี่ตุ๊กเราปลูกลำไยอยู่บนพื้นที่อะไรเนี่ย
โป่งน้ำร้อน
โป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนใช่ไหมไม่ใช่อำเภอสอยดาวใช่ไหมอ๋ออันนี้อำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับจังหวัดจันทบุรี บนพื้นที่กี่ไร่พี่ตุ๊ก
ทั้งทุเรียนทั้งลำไยที่โค่นไปเนี่ยประมาณ100
ครับ
ไร่
100 ไร่
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้มันก็เป็นลำไยทั้งหมดทีนี้มันเป็นใบแก้ว
ครับ ตอนนี้ก็เหลือลำไยบางส่วนแต่เยอะเหมือนกันลำไยใช่ไหมเอาละผมเดินดูเนี่ยลำไยทั้งนั้นนะเยอะมากๆเลยและที่สำคัญผมถามพี่ตุ๊กหน่อย ใช้ผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรแต่ก่อนนะที่จะมาเจอตัวนี้นะเป็นยังไงบ้างเอาเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อน เป็นไงบ้าง ที่ยังไม่ได้เจอตัวเนี้ย
ก็
ลำไยเป็นไง
ลำไยก็ดีเป็นบางปี
ดีเป็นบางปีต้องบอกว่าบางปีดีบางปีไม่ดีเสี่ยงดวงเอา แบบนี้ถือว่าเสี่ยงดวงเอานะ แต่พอมีคนมาแนะนำ ตอนแรกเนี่ยใครครับเป็นผู้มาแนะนำ
คุณจิรวัตร
พี่จิรวัตร
ซื้อให้ญาติใช้ก่อน
ซื้อให้ยากไว้
เป็นหูรอง
เอาให้เพื่อนดูใช้ก่อนถ้าไม่ดีเราจะไม่ได้ไม่ใช้เนาะพี่โอ้ยพี่นี่สุดยอดจริงๆให้เพื่อนใช้ก่อนแต่ผลปรากฏพอให้เพื่อนใช้เป็นไง
ก็รู้สึกดีค่ะ
ถาม เฮ้ยเพื่อนใช้แล้วดีเอาละทีนี้มาถึงคราวเราให้หนูทดลองยาก่อนดีได้ผลดีแล้วทีนี้พี่ก็เลยเปิดใจมาใช้ถูกต้องไหม
มัน ก็ได้
ผมถามพี่เซตนี้เลยใช่ไหมพี่ใช้ เดี๋ยวเกษตรกรปลูกลำไยเหมือนกับกำลังนั่งจดจ่ออยู่ว่าเอ๊ะมันได้ผลดีๆอย่างนี้ช่อใหญ่ๆอย่างนี้หนักๆแบบเนี้ย
หนักมากครับ
หนักมากเนี่ยจนต้องเอาที่ค้ำมาค้ำนะวิธีการใช้บอกไปเลยครับมีเคล็ดลับยังไงบอกหน่อย ใช้ยังไงแสดงว่าพี่น้องชาวสวนลำไยครับฟังให้ดีนะ1 ลิตรต่อน้ำ1,000 ลิตร2สูตรนี้ไมแพน2กับแพน3แล้วไมแพน1นั่นคือแคปซูลสาหร่ายของเรานะครับใส่ไป15 เม็ด ฉีดทุก
7 ถึง 15 วันประมาณนี้ในระหว่าง
7 ถึง 15 วันหลังจากใช้แล้วเป็นยังไงบ้างพี่ตุ๊ก เป็นไงบ้าง
ก็ไม่แตก
ไม่แตก
ใบเขียว
ใบเขียวโอ้โหนี่ใบยังเขียวใบนี่คือพี่จิรวัตรพี่รุนใบนี่คือลงครัวของเขาเลยจริงไหม
ใช่ครับ
ถ้าทำใบได้ลำไยเนี่ยคือว่าผ่านเลยใช่ไหม
ผ่านเลยเลี้ยงลูกได้โตแน่นอนครับ
โอ้โหแล้วมีส่วนของเราเนี่ย3ตัวนี้ที่ช่วยใช่ไหม
ใช่ฮะคืออาหารโดยตรง
อาหารโดยตรงเลยใช่ไหม
ครับ
พี่ครับเป็นยังไง พี่พอใจไหมแบบเนี้ย มันมีปีเว้นปีที่ไม่ได้ผลไหมหลังจากใช้ของเรา ต่อเนื่องมากี่ปี
ไม่ค่อยเป็น
กี่เนื่องมากี่ปีแล้วต่อเนื่องกันมา
ประมาณ4 ปี
ใช้ต่อเนื่องมา4 ปีแล้ว
ใช้ต่อเนื่องมา4 ปีเคยเปลี่ยนใจไหม ไม่เปลี่ยนใจพูดค่อยๆนี่เหมือนกับจะมีใครมายืมเงินหรือเปล่า <laughs> แสดงว่าพี่มั่นใจเลยใช้ต่อเนื่องมา4 ปีแล้ว แล้วก็มีตัวเสริมด้วยเหรอพี่
ครับ
ยังไงพี่จิรวัตรบอกหน่อยมีตัวเสริมเผื่อจะมีเคล็ดลับ
ตอนนี้ครับคือไมค์พาวเฮด
ครับ
แป้งครับคาร์โบไฮเดรตเดี่ยวที่สร้างแป้งโดยที่ไม่ต้องรอปรุงรอสร้างครับ
โอ
ฉีดปุ๊บ้ ขยายลูก
ขยายลูกด้วยจากตัวนี้
ครับสร้างแป้งแล้วก็เพิ่มสีสันแล้วก็รสชาติที่หวานกรอบแบบนี้นะครับผิวถึงผ่องโดยไม่ต้องใช้ยาขัดผิว
โอ้ดูดิครับ โอ้โหผิวผ่องด้วยครับหนักมากหนักมาก
ดูดิเลยครับ ผิวผ่องเลย
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ต้องถามหน่อยผลผลิตดูดิครับ
ตอนนี้เหมาแล้วนะครับนี่เหมาแล้ว
เอาถามเหมาแล้วเหรอพี่
ไม่ค่อยกล้าเก็บให้กิน
อันนี้
ผมไม่กินเลยอย่างเงี้ย
กลัว
ถ้า
เหมาไปกี่ล้านครับเหมาไป
เขาว่า
ละเหมาไปเท่าไหร่ประมาณได้แบบ
กี่ล้านครับตอนนี้
2.2 ล้าน
2 ล้าน
2.2 ล้าน โอ้โหเหมาทั้งสวนนะเดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ดูว่าเหมาไปแล้ว2 ล้านสวนไม่ต้องเก็บให้พวกผมกินหรอกเห็นแบบนี้ผมก็ปลื้มใจแล้วจริงไม่จริงครับยังไงวันนี้ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของสวนลำไยด้วยกับผลิตภัณฑ์เซ็ตไมแพนของเราดีไม่ดี เยี่ยมไม่เยี่ยม เยี่ยมผลผลิตดีไหม ยอดเยี่ยมไหมยอดเยี่ยมต้อง PSK 205ผลิตภัณฑ์ไมแพนของเราขอบคุณและสวัสดีครับ